ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ของหนังสือท่าน Napoleon Hill กับหัวข้อนะคะเอ่อ The seventeen Principles of Personal Achievement ก็คือ สิบเจ็ด หัวข้อในการที่จะสร้างความสำเร็จของบุคคลเนาะวันนี้มาที่ อี พี ที่ สิบห้า เราเคยนะคะผ่านตั้งแต่ อี พี หนึ่ง หรือบทที่หนึ่ง จากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ตอนนี้เรามาสู่ในเรื่องราวของบทที่ สิบห้า จากหนังสือเล่มนี้นะคะ บทที่ สิบห้า สำคัญมากเพราะท่าน Napoleon Hill นะคะให้หัวข้อบอกว่าการมีสุขภาพที่ดีและการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนสมาธิ คือน่าสนมากเลยนะคะ อันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะนะคะได้ยินในเรื่องราวคำว่าสมาธิเข้ามาแทรกกับการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จและมันสำคัญมากหัววรรคต่อไปใช้คำว่าซึ่งก็เหมือนกับการประสบความสำเร็จอ่าอ่าในส่วนของการลงทุนที่นะคะเริ่มต้นด้วยการเจริญสติ นี่คือนะคะความหมายของการที่รอบคอบมาก นั่นหมายความว่าถ้ามีสติการลงทุนของคุณจะประสบความสำเร็จและปิดประตูในการขาดทุนเนาะแล้วเรามาดูค่ะ เรามาแกะรอยกันดูนะคะมันทอจี้ไปเจอบทความนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องราวของการเจริญสตินะคะมาให้พวกเราด้วยการที่มีสติเนี่ยนะคะมันก็คือการตระหนักรู้ถึงสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่ตลอดเวลาทำให้ได้นะคะทำให้สามารถเนี่ยแยกแยะและตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในตัวเราได้อย่างนะคะเหมาะสมอย่างไรก็ตามค่ะแม้สติจะมีอยู่กับตัวเราแต่ก็ต้องการฝึกฝนเพื่อนำไปใช้ได้ถูกที่ถูกเวลาและเกิดประโยชน์สูงสุดในการนำไปปรับใช้ได้กับทุกกิจกรรมในทุกๆด้านของชีวิตซึ่งนอกจากการช่วยส่งเสริมนะคะความมั่นคงทางด้านความคิดและจิตใจแล้วยังสามารถส่งเสริมสุขภาพและความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะที่ดีให้กับเราทุกคนได้ด้วยโดยมีวิธีการฝึกฝนง่ายๆในกิจวัตรประจำวันอีกต่างหากนี่คือคำว่าสติแค่มีสติตัวเดียวมันจึงครอบคลุมไปสู่กระบวนการที่จะสร้างความสำเร็จให้พวกเราได้นะคะเวลาคุณจะนะคะใช้ในเรื่องราวการฝึกฝนให้ตนเองมีสติโดยการนะคะผ่านการมีสมาธิก็คือทำตั้งแต่ตอนตื่นนอน แม้กระทั่งตอนรับประทานอาหารนะคะตอนทำงานคุณก็สามารถที่จะให้การทำงานของของคุณเต็มไปด้วยสมาธิและสติมันจะกำกับอยู่ตรงนั้นนะคะหรือทำกิจกรรมต่างๆจะไม่ว่าจะเป็นการเต้นการเล่นกีฬาคุณก็จะต้องมีสมาธิอยู่ในทุกกิจกรรมนั้นๆเพื่อที่จะโฟกัสให้ทุกกิจกรรมนั้นลุล่วงและประสบความสำเร็จไปด้วยดีรวมทั้งการทบทวนตัวเองการสื่อสารกับตัวเองจึงจำเป็นที่จะต้องมีสติอาจจะต้องใช้สมาธิและมีสติกำกับอยู่นั่นเองเนาะดังนั้นวันนี้นะคะจึงต้องอาถือได้ว่า เป็นเรื่องราวของการเกินความคาดหมายที่เราจะได้รับรู้นะคะในเรื่องของความสำเร็จนะที่จะต้องใช้ในแนวทางนะคะของการเข้ามาสู่นะคะภาคพื้นของโลกภายในหรือจิตวิญญาณและสติของเราเข้าไปกำกับด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคำนะคะเป็นคำสอนในหนังสือที่ทรงนะคะทรงประสิทธิภาพและทรงพลังอำนาจมากๆจึงไม่แปลกเลยค่ะที่ทำให้หนังสือท่าน Napoleon Hill เนี่ยสามารถมียอดขายถล่มทลายจนปัจจุบันท่าน Napoleon Hill ไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ยังเป็นหนังสือนะคะที่ได้รับความสนใจและเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ต้องการความสำเร็จนะคะทั่วโลกยังสนใจในเนื้อหาที่ท่านนโปเลียนเขียนไว้ให้กับโลกใบนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่มาของการแปลหนังสือนะคะของท่าน Napoleon Hill และบทความดีๆของท่าน Napoleon Hill ก็ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณของท่าน Napoleon Hill จงนะคะมีความสุขนะคะและก็มีความนะคะสว่างไสวส่องสกาวนะคะเป็นอ่าเป็นปัญญาให้กับผู้คนทั่วโลกนะคะมากขึ้นมากขึ้นสิบสืบเนื่องต่อไปขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังและพรุ่งนี้เรามาแกะรอยใน อี พี ที่สิบหกกันต่อค่ะ โชคดีนะคะ